สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาตุลนะครับชาวลัคนาตุลจึงทำแยกออกมาจากคลิปของชาวราศีตุลนะครับ เป็นดวง19วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่1ตุลาคมถึงวันที่19ตุลาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดไพ่ทั้ง3สำรับเช่นเคยนะครับ9ใบ5ใบและก็5ใบนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาตุลนะครับคลิปนี้ทำให้กับชาวลัคนาตุลคำถามจากไพ่ทั้ง3สำรับนะครับ ว่าดวง19วันนะครับวันที่1ตุลาคมถึงวันที่19ตุลาคมนี้ชาวลัคนาตุลนะครับจะเป็นแบบรูปแบบใดนะครับมาดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับจากการเปิดไพ่สำรับเลข9ใบนะครับการงานนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวได้ให้กับชาวลัคนาตุลนะครับและก็จะส่งผลไปในเรื่องของการที่จะมีรายได้ รายรับเข้ามาในทิศทางแบบใดบ้างของการงานที่จะเกิดความสำเร็จในทิศทาง ใดให้กับชาวลัคนาตุลนะครับ ไปใบแรกขึ้นมานะครับ The Empress นะครับความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าธุรกิจใดๆงานตำแหน่งใดๆนะครับจะมีความเติบโตในช่วงนี้นะครับมีสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีในอนาคตนะครับคนที่ประจำตำแหน่งก็มีเรื่องของการพิจารณาในการเคลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับหรือบางทีก็ในเรื่องการปรับเงินเดือนที่จะมีเข้ามานะครับธุรกิจก็มีการเติบโตขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับผลต่างด้านการเกษตรใดๆไม่ว่ารูปแบบใดนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนผลผลิตในทิศทางที่ดีอย่างมั่นคง ที่จะมีเข้ามานะครับโดยความเป็น The Empress นะครับความสำเร็จที่การทุ่มเทในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาตุลนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสู่ความมั่นคงรุ่งเรือง ที่จะสร้างผลรายได้รายรับในทิศทางที่จะได้มีเข้ามานะครับ Two of Swords 2ดาบนะครับ ในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์ต่างๆก็มีความก้าวหน้าเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับกับการสร้างเงินหมุนเวียนเข้ามาในทิศทางที่ไวรวดเร็วในลักษณะวันต่อวันนะครับที่เข้ามา ในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จความเติบโตกว้างขวางนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเท่านั้นนะครับที่ช่วงนี้ชาว ลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพราะว่าการตัดสินใจใดๆนั้นต้องมีความรวดเร็วนะครับต้องฉับไวแล้วก็การตัดสินใจไวนั้นก็ต้องไม่ผิดพลาดการไม่ผิดพลาดก็คือการมีข้อมูลที่พร้อมในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้เราตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องและก็ไม่พลาดโอกาสนะครับการตัดสินใจช้าบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาและก็ทำให้เราเสียโอกาสดีๆไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในทุกเวลาในเรื่องของการที่จะตัดสินใจใดๆนะครับก็จะทำให้เราตัดสินใจออกมาเฉียบขาดรวดเร็วและก็ทันกับเหตุการณ์และก็ถูกต้องนะครับก็จะส่งผลดีให้เกิดขึ้นนะครับ และก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะครับการปรับสมดุลในช่วงนี้ที่ชาวลัคนาตุลอาจจะต้องรับมือนะครับก็คล้ายๆกับเจ้า ราศีเช่นกันนะครับราศีตุลที่มีภัยขึ้นมาในทิศทางที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับหรืออะไรที่เคยผ่านมาที่ ไม่ค่อยเติมเต็มสำหรับบางคนบางท่านนะครับก็พยายามเติมเต็มให้เต็ม10นะครับก็คนที่มีพื้นฐานของความสำเร็จใกล้เคียงความเป็น10ก็จะเพิ่มเติมแค่2เหรียญก็จะเต็ม10นะครับส่วนคนที่อาจจะน้อยกว่า8นะครับก็จะต้องเพิ่มเติมมากสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเช่นกันนะครับแต่ก็จะเกิดความสำเร็จขึ้น รับมือกับสถานการณ์ที่มีเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปที่จะเด้งออกมานะครับ4เหรียญนะครับ Four of Pentacles ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมั่นคงก็ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินที่จะมีเข้ามากับรายได้ผลประโยชน์ที่จะตอบแทนในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับแต่ช่วงนี้บางท่านสถานการณ์ของการลงทุนใดๆนั้นก็อาจจะไม่เหมาะไม่สมเท่าที่ควรในช่วงนี้นะครับอาจจะเซฟเงินเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการที่จะลงทุนใดๆในช่วงนี้นั้นก็อาจจะไม่เปิดโอกาสในทิศทางที่ดีแต่ว่าการงานที่เกิดความ เป็นไปอย่างมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะเดินหน้าคืบหน้าในทิศทางที่ดีดูแล กับธุรกิจเดิมๆการงานเดิมๆที่ประจำอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เรารักษานะครับรักษาสิ่งนั้นที่มั่นคงที่ดีอยู่แล้วนะครับให้เติบโตเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ รายได้รายรับผลตอบแทนที่ได้รับก็มีอย่างมั่นคงนะครับในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆก็จะมีการระงับเอาไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยบางทีสถานการณ์บางอย่างอาจจะไม่เอื้ออำนวยในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆให้กับ ชาวลัคนาตุลนะครับก็การ ดูแลในเรื่องของงานเดิมๆที่ทำอยู่นะครับธุรกิจเดิมๆที่เติบโตมั่นคงอยู่เพื่อพัฒนาให้เป็นไปในทิศทางที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นอะไรที่เป็นการลงทุนเปลี่ยนพยายามก็อย่างที่กล่าวนะครับอะไรที่มีการดำเนินการมาตั้งแต่แรกเริ่มต้นหรือตั้งแต่อดีตนั้นก็จะส่งผลเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับความได้รับชัยชนะ นะครับก็นั่นคือการดูแลงานของท่านเดิมๆงานเก่าๆที่ปฏิบัติมาอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรที่ลงทุนใหม่ๆในช่วงนี้นะครับความสำเร็จได้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงต่อเนื่องและก็เดินต่อไปในด้วยใจชนะในทิศทางที่ดีนะครับกับความเป็น Six of Wands 6 ไม้เท้านะครับการได้รับชัยชนะ ครับเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงเป็นที่ชื่นชอบของมวลชนในทิศทางที่ดีนะครับ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ไพ่นี้ขึ้นมาเล็งอยู่กับการไพ่สองดาบนะครับในเรื่องของอารมณ์ร้อนในเรื่องของความหงุดหงิดที่บางสถานการณ์ที่จะมีเข้ามากับความเป็นเด็กถือดาบนะครับอาจจะส่งผลหรือในเรื่องของความดื้อรั้นของท่านบางทีก็จะมีด้วยนะครับบางคนบางท่านนะครับที่อาจจะดื้อรั้นไม่ก็ยอมรับในเรื่องสถานการณ์ของความคิดของผู้อื่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจอะไรยุ่งยากหรืออาจจะตัดสินใจพลาดได้เช่นกันนะครับเพราะบางทีเชื่อมั่นในตัวเอง จนมากเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะขาดสติอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชื่อมั่นในตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่การที่ยืดหยุ่นในการรับความคิดของผู้อื่นก็มาบ้างหรือในการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์บางอย่างนะครับก็จะทำให้ท่านตัดสินใจ ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับโดยไม่ปล่อยไปให้เป็นไปตามสภาวะของความโกรธนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจอะไรได้อย่างง่ายดายอย่างถูกต้องเกิดขึ้นนะครับ และก็เดอะซันนะครับความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จของการงานที่จะพัฒนาเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ที่เล็งขึ้นมากับไพ่2เหรียญนะครับการปรับสมดุล นะครับรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างนะครับให้เติมเต็มในทิศทางที่ดีก็ สู่เดอะซันความเป็น สดใสนะครับในเรื่องของการงานที่จะเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่องเป็น ส่งผลในนำพาไปในด้านเดินหน้าชีวิตด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีโอกาสที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับเพียงแต่ในเรื่องของบางอารมณ์ในเรื่องของอารมณ์ร้อนอารมณ์หงุดหงิดที่จะต้องเคลียร์ต้องจัดการกับสภาวะของตัวเองให้อยู่ในการปรับสมดุลที่ดีนะครับรักษาสมดุลในเรื่องของอารมณ์ในทิศทางที่ดีก็จะทำให้การตัดสินใจอะไรนั้นถูกต้อง แม่นยำง่ายดายและก็ทันต่อ เหตุการณ์ในทิศทางที่ดีนะครับ และก็สถานการณ์ของความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเข้ามาให้กับชาว วันก่อไปกับชาว ลัคนาตุลได้ในช่วง19วันนี้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ8ดาบ นะครับ8ดาบนี่คืออะไรนะครับมาดูกันไพ่ใบที่9นะครับในเรื่องของ การงานนะครับ อะไรที่มันเป็นสถานการณ์ของความอึดอัดที่ผ่านมานะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับกับป้าย8ไม้เท้านะครับการ อะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะครับอะไรที่บางทีชาวลัคนาตุลเคยอยู่ในสถานการณ์ของความมืดแปดด้านนะครับอยู่ในความที่ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้บางทีที่ทำให้ต้องอยู่นิ่งหยุดนิ่งอยู่ที่ผ่านมาสำหรับบางคนนะครับแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ของความยืนอยู่เฉยๆนิ่งเงียบโดยขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้กลัวว่าจะเกิดอันตรายเกิดความผิดพลาดขึ้นนะครับต่อไปนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่เข้ามาแบบรวดเร็วในช่วง19วันนี้นะครับบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ของการว่างงานที่ไม่มีรายได้รายรับนะครับก็จะมีงานเข้ามาเป็นทิศทางที่ดีเข้ามาแบบรวดเร็วให้ท่านได้รับโอกาสในเรื่องของการมีงานทำนะครับหรือบางคนก็จะมีการคิดพิจารณาในเรื่องของ การทำธุรกิจใดๆนะครับที่อาจจะบางทีงานเป็นงานอดิเรกที่ยังมีการพัฒนาให้เกิดขึ้นสร้างเป็นอาชีพให้เกิดขึ้นเป็นรายได้รายรับที่จะมีให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาตุลก็ไปสู่อนาคตของสดใสนั่นเองนะครับการ งานที่เข้ามาเยอะออเดอร์เข้ามามากมายกับธุรกิจบริษัทต่างๆในเรื่องของการผลิตนะครับหรือการให้บริการของห้างร้านใดๆก็ตามนะครับก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีที่มีผู้มาใช้บริการเยอะนะครับก็ถึงการค้าการขายในทิศทางที่มีความเดินหน้านะครับบางคนทำธุรกิจนั้นก็เดินบางคนที่อยากจะขยับขยายในเมื่อก่อนไปสู่อนาคตการเป็นระดับอินเตอร์นะครับที่ผ่านมานั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความกดดันหรือไม่มีเส้นทางเปิดในทิศทางที่ดีนะครับก็ต่อไปนี้ก็จะมีเส้นทางดีๆเข้ามานะครับทำให้ท่านเปิดโอกาสการที่จะเดินไปสู่ การ ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับหรือบางคนก็จะมีการไปลงทุนที่ต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็เดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศที่จะเกิดขึ้นสู่อนาคตที่สดใสในทิศทางที่ดีกว่านานที่จะมีความเติบโตมั่นคงกับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับทุกอย่างก็จะเดินหน้าเกิดความสำเร็จและก็ความเป็นเสถียรให้เกิดขึ้นนะครับและก็ความมั่นคงในเรื่องของการงานที่จะไปสู่อนาคต สู่การได้รับเข้ามาในช่วงนี้ความเป็น The Empress นะครับมั่งมีสีสุข ที่ส่งผลทั้งในระยะ19วันนี้และก็ในอนาคตที่มีความมั่นคงกับผลประโยชน์ที่จะได้รับในทิศทางที่ดีนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการงานที่เกิดความสำเร็จขึ้นให้กับชาว ลัคนาตุลนะครับคนที่ไม่มีปัญหาอะไรที่ผ่านมานะครับธุรกิจการงานของท่านก็มีความเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทิศทางที่ดีนะครับออเดอร์ก็มีเข้ามามากขึ้นการใช้บริการก็มากกว่าเดิมนะครับหน้าที่ที่จะรับต้องเคลียร์งานก็มีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็สู่ความเป็น The Empress ความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองมาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับทีนี้ว่า เมื่อการงานสำเร็จมั่นคงในทิศทางที่ดีเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนะครับพัฒนาดียิ่งขึ้นนั้นแล้วเรื่องการเงินของ ชาวลัคนาตุลนะครับในช่วง19วันนี้จะมี ไหลหมุนเวียนในทิศทางใดบ้างนะครับเดทนะครับบางคนนั้นก็จะออกสถานการณ์ของความยุ่งยากความขาดแคลนในเรื่องของ การเงินนะครับใครที่มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินนั้นที่ผ่านมานะครับก็จะจบสถานการณ์นั้นนะครับออกจากสถานการณ์นั้นเพื่อก้าวต่อไปในโอกาสที่ ดีกว่าอะไรที่จะรออยู่เบื้องหน้ากับการย่างออกจากสถานการณ์ของความ ยุ่งยากในเส้นทางทางการเงินนะครับไปการเริ่มต้นทิศทางอะไรใหม่ๆกับรายได้ที่มีเข้ามากับเส้นทางใหม่ๆนะครับ Eight of Swords นะครับ1ดาบ กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามากับการมีเงินมีทองในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับคนที่เคยว่างงานก็จบสถานการณ์ของความว่างงานขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีงานเข้ามากับการเริ่มต้นที่จะมีรายได้รายรับในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็เหมือนกับความสำเร็จของการงานที่เกิดขึ้นความได้รับชัยชนะนะครับ อกดาบเอาก่อไปครับอกไม้เท้านะครับแล้วก็ส่งผลในเรื่องของการเงินที่เกิดความสำเร็จ รายได้รายรับที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับการมีรายได้ช่องทางใหม่ๆที่มีเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่ ความสดใสในเส้นทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ Three of Cups ก็ไปครับ Three of Pentacles 3เหรียญนะครับในเรื่องของการเชิงการค้าธุรกิจพาณิชย์ใดๆนะครับการเป็นนายหน้าใดๆก็ตามก็ส่งผลให้ได้ผลตอบแทนในทิศทางที่ดีเซลล์ต่างๆที่สร้างในเรื่องของการมีค่าคอมมิชชั่นค่าคอมค่าโบนัสอะไรต่างๆที่จะมีเข้ามาผลส่วนแบ่งจากผลกำไร ที่จะมีได้รับการส่วนแบ่งในทิศทางที่ดีที่มี อาจจะทะลุเป้ามากกว่าที่เคยเป็นมานะครับที่มีเข้ามาก็ส่งผลในเรื่องทิศทางการเงินที่จะก็มีอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ไปที่จะเด้งออกมา King of บานราชาถือไม้เท้านะครับความมั่นคงในทิศทางของการเงิน การบริหารในทิศทางที่ดีที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของรายจ่ายก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาตุลในช่วงนี้นะครับในเรื่อง ของการเงินนะครับแม้จะไม่มีในเรื่องของโชคลาภลอยใดๆถ้าพูดถึงตามไพ่ที่ไพ่ออกมานะครับแต่จะเป็นความสำเร็จเงินที่ได้มาจากความสำเร็จของการงาน เท่านั้นนะครับโดยส่วนมากนะครับก็มาจากความสำเร็จงานที่ เป็นงานหลักๆงานใหญ่ๆที่ส่งผลรายได้ผลตอบแทนในทิศทางที่ดีการค้าพาณิชย์ที่จะส่งผลในเรื่องของผลกำไรในทิศทางที่ดีการเป็นเซลล์ต่างๆเป็นนายหน้าค้าขายค้าที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใดๆก็ตาม นะครับก็ส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีที่เงินเข้ามาเส้นทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆกับการได้มีรายได้ก็เป็นทิศทางที่ดีที่มีเข้ามานะครับก็ถือว่าในช่วงของการเงินที่มีความคล่องตัวให้กับชาวลัคนา ตุลนะครับใครที่เคยอยู่ในสถานการณ์ของความแย่ทางเส้นทางการเงินนะครับก็จะจบสิ้นลงนะครับแล้วก็เริ่มต้นกับการมี เงินมีทองในทิศทางที่ดีที่จะเติบโตต่อไปในทิศทางที่มั่นคงนะครับเดินทางต่อไปในเส้นทางที่มีรออยู่ข้างหน้าในทิศทางที่ดีความเป็นสามเหรียญมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงกับมีรายได้ที่ดีที่มีเข้ามาให้กับชาว ลัคนาตุลนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะครับส่วนก็ระมัดระวังใดก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงให้กับชาวลัคนาตุลในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังบ้างกับบางสถานการณ์ที่ไพ่เดทขึ้นมานี้นะครับกับการป้องกันเงินของท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับอะไรที่มันเรื่องของการเสี่ยงในเรื่องของการที่จะทำให้เสียเงินก้อนโตๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย เท่านั้นเองนะครับท่านต้องรอบคอบมีสติอยู่เสมอก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับว่า ชาวลัคนาตุลในเรื่องของความรักโดยคร่าวๆพอประมาณนั้นจะเป็น อย่างไรกับชาวลัคนาตุลนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ Five of Swords 5 ดาบนะครับ แล้วก็ Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับ แล้วก็ Four of Swords 4 ดาบนะครับ แล้วก็ Four of Cups 4ถ้วย ในเรื่องของสถานการณ์ความรักในช่วงนี้นะครับของชาว ลัคนาตุลนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับบางคนนั้นก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะสร้างความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น นะครับบางคนนั้นก็อาจจะ อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดที่มีความสุขในทิศทางที่ดีนะครับมีเงินมีทองใช้จ่ายการงานหน้าที่ที่มีรายได้รายรับในที่ดีเข้ามาก็ทำให้อยู่ดีกินดีมีสุขมีความอบอุ่นเอาเวลามาใส่ใจในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้รายรับในทิศทางที่ดีก็เลยไม่โอยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็มีความสุขดีกับการเป็นโสดนะครับบางคนนั้นก็จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความรักคนโสดที่เดินเสาะแสวงหามาความรักพอสมควรแล้วก็ขอพักเหนื่อยนะครับเพราะว่าเมื่อย หาเหนื่อยเมื่อยกับสถานการณ์ของการไม่สมหวังหาและก็ไม่เจอที่ถูกใจที่พึงพอใจ ก็ไม่ได้ดังที่ปรารถนาก็รู้สึกเบื่อหน่ายในช่วง19วันนี้นะครับก็อยากขอพักนิ่งอยู่กับสถานการณ์ ในเรื่องของที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับก็คนโสดนะครับก็รู้สึกเบื่อในจิตใจในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็นั่งพักเหนื่อยนอน ให้หายคลายเหนื่อยรอเวลาก่อนก็ว่ากันใหม่นะครับหรือบางคนนั้นบางทีก็ มองหาใครก็มีแต่คนเมินหน้าหนีนะครับก็ไม่สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดังที่ปรารถนาก็เลยรู้สึกเบื่อเป็นส่วนมากในเรื่องของความรักนะครับส่วนบางคนนั้นก็จะมีโอกาสดีๆมีเข้ามาได้เช่นกันนะครับที่ในช่วง19วันนี้อาจจะมีในเรื่องหน้าที่ภาระหน้าที่การงานมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลให้ ชาวลัคนาตุลนั้นเกิดความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับ บางคนนั้นมีงานต้องเดินทางต้องไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ นะครับแล้วก็อาจจะเจอความรักเข้ามาแบบรวดเร็วเข้ามาผูกสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับและก็ถ้าพบในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเรียกว่า เช้าถึงเย็นถึงนะครับหรือบางทีก็กลางค่ำกลางคืนก็ยังมีแวะ อยู่ก็อาจจะเป็นรักที่เข้ามาแบบรวดเร็วที่สร้างความพลังแรงดันในทิศทางที่ดีการที่จะเดินหน้าในเรื่องของความรักถ้าเกิดขึ้นของคนโสดนะครับส่วนในเรื่องของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็ บางสถานการณ์ของบางคู่นะครับ ที่อาจจะมีสถานการณ์ในเรื่องของ การมีปากมีเสียงกันบ้างมีการหงุดหงิดเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ส่งผลให้เกิดความรู้สึกเบื่อเบื่อ กับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่สมหวังไม่เป็นดังใจปรารถนานะครับก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อเพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองไว้ดีกว่านะครับ ให้รักษาตัวเองอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีไว้ก่อนนะครับแล้วก็สงบสติอารมณ์กันแล้วก็มาพิจารณากันใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นกลับมาในเรื่องของคุณค่าต่อไปแต่ว่ารู้สึกมัน อะไรที่มันสร้างความ ไม่ดีขึ้นในเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ส่งผลในเรื่องของการมีปากมีเสียงนะครับและทำให้รู้สึกเบื่อในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นนิ่งเอาไว้สักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็เมื่ออะไรมันสงบลงนะครับแล้วก็ค่อยมาคุยมาเจรจากันในทิศทางที่ดีมอง หากันคุยกันในอย่างมีคุณค่านะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปในทิศทาง ที่ดีต่อไปที่มีพลังดีๆอย่างเหลือเฟือนะครับก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ส่วนบางคู่บางท่านที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีการสร้างพลังรักให้เกิดขึ้นที่เดินหน้าไปด้วยความมั่นคงด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็จะมีไอเดียใหม่ๆความคิดอะไรใหม่ๆหรือในเรื่องของการอบรมสัมมนาที่มีเข้ามาในการที่จะสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นกับการเดินทางไปร่วมอบรมสัมมนาหรือการจัดกันเองนะครับระหว่างของ ชาว ลัคนาตุลกับคนรักที่จะเดินทางไปเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนอาศัยนะครับก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆกับกิจกรรมดีๆในช่วงนี้ที่จะเกิดขึ้นที่จะผูกพันความรักความสัมพันธ์นั้นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเพื่อ บางคนก็อะไรที่มันเป็นไปเที่ยวหาความเบิกบานใจให้ความรู้สึกเบื่อในเรื่องของความรักในคู่รักคู่สัมพันธ์บางคู่ได้จบลงนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ของความเบื่อหน่ายนั้นให้เกิดเป็นความรักที่มีคุณค่าในทิศทางที่ดีต่อไปซึ่งกันและกัน นะครับก็จะเป็นทิศทางที่ดีให้กับ ชาวลัคนาตุลนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับถ้าเป็นคู่คบกันแล้วในทิศทางที่ดีถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องของการแตกแยกหรือในเรื่องของการจบสิ้นก็พยายามมองกันอย่างมีคุณค่านะครับสร้างพลังเบิกบาน ให้แจ่มใสตลอดเวลาในทิศทางที่ดีนะครับเดินไปในทิศทางที่มีความสดใสซึ่งกันและกันก็จะทำให้ทำความเข้าใจในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เคยเป็นปากเป็นเสียงกันก็สงบ ยุตินั้นเอาไว้นะครับก็ไม่ควรนำมาให้มันเป็นภาวะสงครามในความรักกันต่อไปก็จะทำให้ ท่านนั้นเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีที่จะมีความสุขต่อไป อย่างมีคุณค่าอย่างมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับจากว่าใครที่เคยเบื่อเบื่อก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมองหน้าเข้าหากัน แล้วก็ปรึกษาหรือกันคุยกันในยามที่อารมณ์ดีๆนะครับก็เคลียร์ให้สถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากนั้นสงบลง แล้วก็มีคุณค่าเดินหน้าไปในทิศทางที่มีความสุขนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักของชาวลัคนาตุลในช่วง 19 วันนะครับ วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้ก็โดยพอประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาตุลนะครับชาวลัคนาตุลทุกท่านนะครับ มีความสุขสดใส มีความเบิกบาน มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ แม้ว่าจะไม่มีใครเข้ามารักเราก็อย่าลืมนะครับ รักตัวเองไว้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะทำให้เรามีความสุขสดใสเบิกบาน แม้ว่าจะไม่มีใครรักเราก็ตามนะครับ รักตัวเองไว้เสมอนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ขอบคุณครับ